คุณหมอครับ กินเค็มจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นจริงหรือเปล่าครับ
เวลาที่เราเป็นความดันโลหิตสูงคำแนะนำหนึ่งที่เราจะได้มาเสมอเลยก็คือให้ลดการกินเค็มลดเกลือโซเดียมให้น้อยลงแล้วความดันจะดีขึ้นแล้วทำไมการกินเค็มเนี่ยมันถึงไปเพิ่มความดันโลหิตเราได้หมอมีการทดลองจะมาเล่าให้ฟังมีการทดลองแบบนี้ตัวเยื่อบุของหลอดเลือดเราเนี่ยจะขยายตัวเมื่อมีไนตริกออกไซด์เขาเลยลองทำให้ไนตริกออกไซด์ของร่างกายเราเพิ่มสูงขึ้นก็จะดูแล้วว่าโอเคหลอดเลือดเรามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เขาทำการทดลองแบบนี้เขาให้คนเนี่ยทานอาหารมีเกลือแบบปกติกินแบบนี้ต่อเนื่องไปประมาณสี่สัปดาห์ทำให้ร่างกายเราสร้างไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้นมานะครับโดยฉีดสารบางอย่างเข้าไปแล้วดูซิว่าการขยายตัวหลอดเลือดเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาให้เปลี่ยนมากินอาหารที่มีเกลือต่ำลดโซเดียมลงกินแบบนี้ไปอีกสี่สัปดาห์ฉีดสารที่ทำให้ไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้นแล้ววัดดูว่าประสิทธิภาพในการขยายตัวของหลอดเลือดเราเป็นยังไงบ้างเขาพบว่าการขยายตัวของหลอดเลือดมันต่างกันเวลาที่เรากินอาหารที่มีโซเดียมน้อยการขยายตัวของหลอดเลือดมันดีกว่าเวลาที่เรากินอาหารโซเดียมต่ำเนี่ยสามารถมีเลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งเท่าตัวหมายความว่าถ้าเรากินอาหารรสเค็มปกติเลือดจะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆน้อยลงเท่าตัวหนึ่งหลอดเลือดเราจะไม่ค่อยขยายตัวและนี่ก็เลยเป็นที่มาเนาะว่าโซเดียมเนี่ยทำให้การทำงานของเยื่อบุผนังหลอดเลือดเราเนี่ยมันทำงานได้แย่ลงเลยทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้นครับผม